กินซ่าเจ้าเป็นของข้าซะเถอะนะ
อีฮาราจูกุ หุ่นเจ้าอย่างกับหมีควาย อย่างนี้ข้าขอตายดีกว่า
Cut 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 เลยแบบนี้ เล่นอะไรกันเนี่ยลิเกหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยมึงมึงอะยิ้มทำไมเนี่ยไอ้หลวงยิ้มทำไมเนี่ย แล้วเนี่ยญี่ปุ่นอะใคร cast มาเนี่ยใคร cast ญี่ปุ่นมาเนี่ย กะเหรี่ยงชัดๆพูดแบบกะเหรี่ยงเลยอะพูดไทยได้ป่ะเนี่ย
นี่อะไร
บทครับ เอ่อเรื่องมันเกี่ยว
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูเอง
ชอบใช่ไหมครับ
<laughs> ชอบชอบชอบ <laughs> ไม่ดูดิดิชอบมากชอบมากเขียนเองใช่ไหมเนี่ย
นี่ ครับครับผมเขียนเองเนี่ย ชอบสนุกไหมครับ
<laughs> สนุกครับสนุกสนุกขายได้ขายได้เนี่ย
เออ ครับครับครับเนี่ยผมตั้งใจเขียนมากเลยเนี่ยเขียนเป็นเดือนๆเลยครับ
จริงป่ะจริงป่ะโอ้สุดยอดสุดยอด
ครับครับ
สุดยอดสุดยอดจริงๆเลย
ครับขอบคุณครับ
ผมไม่ซื้อ
ฮะอะไรนะครับ
ผมไม่ซื้อครับ ไปเสนอที่บริษัทอื่นดีกว่า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเสนอบทครับ
อ๋อค่ะ คุณจะไม่เสนอผลงานตัวเองหน่อยเลยเหรอคะ
อ๋อครับอ่าอันนี้ครับ ผมนี่ที่ผมจะทำเป็นบทเอามาเสนอเป็นเกี่ยวกับเอ่อหนังหนังหนังซามูไรครับ
อืม
ที่แบบทำให้คนไทยแบบดูเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเอา แนวคิดของคุโรซาวะมาใช้ครับวิธีการถ่ายทำ วิธีการเล่าเรื่องอะไรของเขาเพราะว่าผมรู้สึกว่าชื่นชอบเขาเป็นพิเศษเอ่อประมาณนี้ครับ
คุณบอกว่าคุณเอาผลงานของคุณคุโรซาวะมาใช้เป็นแบบ เป็นผลงานของคุณ เป็นแนวทางของคุณใช่ไหมคะ
อืมครับ
แต่เท่าที่ฉันดูบทของคุณเนี่ย มันยังไม่ได้อะค่ะ คืองานของคุณคุโรซาวะเขาออกมาดีกว่าคุณ แต่คุณทำออกมาเหมือนคุณกำลังแบบไปหยามผลงานเขาอะค่ะ แต่เท่าที่ฉันดูเนี่ย มันยังไม่มีอะไรเลยนะคะ นอกจากบทที่คุณเขียนมา แต่มันก็ไม่เชิงบทอะเหมือนแบบ คุณเอาข้อความที่มีตามหนังสือทั่วๆไปอะไรเงี้ย คุณมาแปะใส่ให้ฉันอ่าน
อืมครับ
ไม่ทราบคุณเขียนเองหรือเปล่าคะ
ครับ
บทออกมายังไม่ดีเลยนะคะ ไม่มีความละเอียด ความสอดคล้องเนื้อเรื่องก็ไม่มี เป็นเนื้อเรื่องที่แบบอยู่ตามตลาดทั่วไป ใครๆจะทำขายก็ได้ ยังไม่มีความแปลกแหวกแนวใหม่ๆ ให้ดิฉันได้เห็น
ครับ
อีกอย่าง การที่คุณเสนองานอย่างเงี้ย คุณมี storyboard หรือเปล่าคะ
อืมไม่มีครับ
ไม่มี storyboard แล้วเวลาคุณถ่ายหนังจะทำยังไงล่ะคะ คุณรู้ไหม storyboard มันคือการที่ตากล้องเขาจะใช้ดูในการทำงาน หากคุณยังไม่เขียนแล้วตากล้องจะถ่ายไง อ่าดิฉันคิดว่า งานชิ้นนี้ยังไม่มีความพร้อมอะไรสักอย่าง
ครับ
บทก็ยังไม่พร้อมเลย ตอนนี้คุณเอามาให้ฉันดูก็ไม่พร้อม
ครับ
ค่ะ โดยรวมนะคะ งานชิ้นนี้เอาเป็นว่าดิฉันขอซื้อแล้วกันค่ะ
อืม
ฉันซื้องานคุณ คุณก็ไปทำไม้ได้แล้วกัน
ขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณครับ
อ๋อคุณเดี๋ยวก่อนค่ะ
ครับ
คุณลืมบทของคุณนะคะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้หลวงฉากต่อไปเนี่ยคุณจะต้องปีนนี้นะขึ้นแล้วก็ขึ้นไปสู้ข้างบนแล้วกล้องจะถ่ายมันอยู่แต่คุณไม่ต้องปีนจริงหรอกเดี๋ยวจะมีสลิงดึงคุณขึ้นไปเองทีเนี้ยแต่กล้องถ่ายอยู่นะคุณต้องปีนได้เหมือนจริงนะเข้าใจไหมใช้สลิงนะ
ครับพี่ อ่า นะครับ เหรอพี่ อ๋อเหรอ โอ้พี่ไม่ใจเลยอ่ะสูงแค่นี้เองไม่ต้องใช้หรอกพี่สลิงอ่ะกิ๊กก๊อกอ่ะ
เฮ้ย
กิ๊กก๊อกมากอะพี่
เฮ้ยผู้กำกับผู้กำกับบอกว่าใช้ดีกว่านะ
ใช่ใช่
ตายลงตกมาตายนี่ไม่
ตายนะสูงนะเนี่ยเห็นไหมอ่ะ
โอ้ยพี่รู้จักมิตรชัยบัญชาไหมครับพี่
รู้จักดิ
นั่นแหละไอดอลผมเลย
ไอ้ที่ตกคอปเตอร์ตายอ่ะนะ
อันนั้นแหละเท่มากเลยพี่ฉากนั้นแหละผมดูมาประจำเลยอะติดใจอะพี่ขอผมขอทำอย่างนั้นดีกว่า
เอาให้มันตกลงมาตายเหมือนมิตรชัยบัญชาเลยช่างมันช่างมัน
นี่นี่แล้วก็ ไปบันไดไม่ดีนะ
เออช่างมันมันอยากตายปล่อยมันไปอยากเป็นเหมือนมิตรชัยบัญชาเอาเลยเอาเลยเอาปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
เมื่อยว่ะ ผู้ช่วยกำกับไม่ต้องมาทำอย่างนี้ดิวะ
เออนะก็ทำไปเถอะปานแหม
อะไรอะไรมึงอะสองคนเนี่ยกูอยู่ตรงนี้นินทากูระยะเผาขนเลย
ทำงาน
กูไม่นินทามึงกูเปล่า
กูได้ยินนะเนี่ย อะไรอะไรพ่วงกับอะไรเมื่อกี้ได้ยิน
กูเปล่ากูไม่ได้พูดอะไร
ได้ยินกูได้ยินนะเว้ย
มึงมึงจะมาหูดีเฮ้ยใหญ่
ได้ยิน
อย่า
เรา
กูดีอะไร
ทะเลาะกันได้ไหม
อะไรอะไรมึงอะทำไงเป็นไงไหน
ก็ก็เนี่ยก็ทำเนี่ยก็คุณให้ผมทำอย่างนี้ไง
ไหนดูดิ อะไรโอ้โหนี่มึงถ่ายเนี่ย
อ้าวคุณบอก compose สามเหลี่ยมแบบคุโรซาวะเดี๋ยวผมก็จัดให้แล้วคุณม่วงกลับคุณจะเอาไงผมเอกฮะ
คุโรซาวะบ้านมึงดิไอ้คำโพสสามเหลี่ยมอะไรมึง
ก็คุณจะเอาอย่างเงี้ยก็
นี่มันคางหมูชัดๆมึงถ่ายยังไงเนี่ยโอ้โหโคตรบอดเลยมึงอะ
เอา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 จะเอายังไงก็บอกมาเดี๋ยวผมทำให้
เฮ้ยไม่เนี่ยเข้ากล้องด้วยอะไร
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผม
อะมึง
นี่อะไรเอ้า
ทำให้เอายังไงเนี่ยคุณว่ามาเลยดีกว่าวะ
มึงพอเลยพอเลย
เนี่ยมึงทำอย่างเงี้ยถ่ายติดตรงนี้นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยทำ
เอง
เออเออเออ
ดิทำดิ
มึงจะเรื่องเล่าถึงไหนวะมึงนี่
ไอคุณผู้กำกับเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมทำให้
เงียบไปทีละคนทีละคนอะไร
มึงมึงอะไรมึงผู้กำกับมึงสั่งอะไรนักหนานี่กูผู้ช่วยมึงต้องมาถือไม้บูมเนี่ยกูผิดตรงไหน
แม่งบ่นชิบหาย
เออถือไปอย่าบ่นเถอะนะ
กูลาออกแม่งเลย
ลาออกลาออกไปเลยแต่ให้จบงานก่อนกูไล่ออกไม่ต้องลาด้วยกูไล่เอง
เอาเอาอีกเอาอีก
เออกูไปแน่
เออเดี๋ยวถ่ายก่อนจบ
ถ้าคุณคุณการส่งกูมาทำงานกับมึงทำไมวะเนี่ย
เงียบเงียบเงียบเดี๋ยวเดี๋ยวกูไล่เดี๋ยวกูไล่ไม่ต้องไม่ต้องพอเลยเอาพร้อมยังพร้อมยังหยุดพร้อมยังพร้อมยังเอานะ
เดี๋ยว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 
พร้อมจ้าพร้อมจ้าโอ้
เอาตัวแสดงตัวแสดง
พร้อมพร้อมพร้อม
เอานะ เทปเดินห้าสี่สามสอง action เฮ้ยชิบหายแล้วเป็นไรเปล่าวะ
ไอ้เชี่ย
เชี่ยแม่ง
ไอ้เชี่ยคนตาย
ตายวะ
เอาเฮียขึ้นบ้าน
อี
นี่ทำไงวะเนี่ย
แล้ว ตายจริงปะเนี่ย
เราจะทำยังไงอะ
เฮ้ย
คือยังไงดีคนตายอ่ะ
โทรหาโปรดิวเซอร์คุณการอะ
คุณการใครวะไม่รู้จัก
โปรดิวเซอร์เนี่ยนี่ไงนี่ไง
อ๋อคุณการทำไม
ช่องเจ็ดช่องเจ็ดนะคะเออ
ช่องเจ็ดช่องเจ็ด ฮัลโหลคุณการนะคะมีคนตายค่ะ
เฮ้ยจะโทรหาโปรดิวเซอร์ทำไมเนี่ยโทรหาโปรดิวเซอร์เฮ้ยอย่าเพิ่งโทรดิ
มันมีคนตายอ่ะ
โทรเลยโทรโทรโทร
โทรทำไม เฮ้ยชิบหายแล้ว
โทรไปแล้ว
ฉันมาแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้น
นักแสดงตายครับตาย
ตาย คุณทำยังไงเขาถึงได้ตายเนี่ยฮะ
เออเขาตกลงมาครับ
ตกลงมา แล้วแม่คุณไม่ save เขาให้ดีๆนักแสดงร้อยล้านชนะ
เขาไม่ยอมใช้สลิง
คุณเป็นอะไรเนี่ยคุณเป็นอะไรถามจริงเป็นอะไร
ผู้กำกับ
ผู้กำกับแล้วคุณบังคับนักแสดงเขาไม่ได้เหรอแค่สลิงเหรอคุณคุณบังคับให้เขาใส่ไม่ได้เหรอ มีคนอื่นอีกไหมเนี่ยเขาแก้ตัวมีอีกไหมคุณเป็นใครคุณเป็นใคร
แต่ต้อง
ตากล้องทำอะไร ตอนนั้นคุณทำอะไรอยู่ ฮะ
ก็ถ่ายอยู่ครับ ไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบของผมอ่ะ
คุณคิดว่ามันไม่ใช่หน้าที่เหรอนักแสดงตกมาตายหนึ่งคนเนี่ยนะ เขาตายต่อหน้าคุณต่อหน้ากล้องคุณนะคุณคิดไม่ใช่หน้าที่คุณเหรอ ฮะ พอเลยคุณเป็นอะไรเนี่ยฮะสองคนเนี่ยเป็นอะไร
เป็นผู้ช่วย
ผู้ช่วย พูดดังๆหน่อยสิไม่ได้ยินเป็นอะไร
ผู้ช่วยค่ะ
ผู้ช่วย
กลัวแล้วค่ะ
ทำอะไร
ถือไม้บู
ถือไม้บูมแล้วทำไมคุณไม่เข้าไปช่วยเขาสลิงไม่ติดให้เขา
มันปีนไปแล้ว
คุณห้ามเขาไม่ได้เหรอฮะพวกคุณห้ามเขาไม่ได้เหรอสักคนหนึ่ง เงินฉันร้อยล้านนะเสียให้เขาเนี่ยแล้วเขามาตายอีกอะแล้วคุณจะทำไงกัน ฮะหานักแสดงใหม่อะ หาใคร
ครับ นักแสดงใหม่ถ่ายต่อ
แสดงใหม่เดี๋ยวเวลากี่วัน ต้องถ่ายงานกี่วัน
ประมาณสองสามวัน
ไม่ทันแล้วฉันเสียเงินร้อยล้านจากนักแสดงคนนี้แล้วคุณจะหาคนใหม่มาอีกเหรอ เสียเวลา
ไม่ถ่ายก็ได้
จะไม่ถ่าย พี่จะไม่ถ่าย ตอนแรกคุณคุณจะถ่ายต่อ เอายังไงสรุปคุณเอายังไงพวกคุณเอาไงกัน จะถ่ายหรือไม่ถ่ายต่อเร็ว
ถ่าย
ฉันไม่ถ่าย ดังคือไม่ได้
ถ่ายค่ะ
จะถ่าย
ถ่ายครับถ่ายครับ
ถ่ายถ่าย
ถ่ายใช่ไหม ก็ได้โอเคเออ
อ้าว
ถ่ายก็ถ่ายไป
อ้าว
ฉันจะไปดูงานใหม่
ครับผม
ถ่ายไป
อะไรวะ
เนี่ยพวกคุณเห็นไหมเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นห้องเรียน เป็นสถานที่เนี่ย อันนี้ชอบอันเนี้ย เนี่ยผมอยากได้ใคร art di art di ฮะเป็น art di ด้วยเนี่ย
เย่
เฮ้ยเจ๋งว่ะพ่อผมตำแหน่งเลย
เจ๊งเฮียหลังมึงกูแม่งทำทุกอย่างโคตรเบ๊เลย
เออโทษเอางี้เอางี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วจัดห้องนี้ให้เป็นยุคเอโดะนะเอาแบบเป็นยุคเอโดะเห็นมีไม้มีอะไรอยู่ข้างล่างสามชั่วโมงไหวไหม
ไหวไหวไหว
โอเคโอเคจัดเลยตากล้องตากล้อง
เออว่าไง
เออตากล้องอ่ะ ตากล้องอ่ะเนี่ยถ่ายตาม storyboard นะ
มึงจะบ้ากูถ่ายมาทั้งเรื่องกูยังไม่เห็น storyboard เลยสักแผ่นเนี่ย
เออถ่ายไปถ่ายไปคิดมาเองคิดเอาเองเออ
มึงจะให้กูนั่งเทียนแล้วใช่ไหมสรุป
ถูกจัดไป
เชี่ย
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
กองนี้แม่งเฮี้ยนว่ะแม่งมีผีแน่เลย
ปาก
เขาไม่ถ่ายแล้วนะอย่างเงี้ยเขากลัว
อย่าเรื่องมากดิโอ้ยจะเรื่องมากทำไมเนี่ย
พวกมันน่ากลัว
โอ้ยถ่ายถ่ายไปเถอะเนี่ยจัดจัด ไทยเกียร์เล่นไฟใหญ่ เฮ้ยเนี่ยกูเจอแล้ว ตัวการเกียนไอ้เหี้ยโรถเฮ้ยมันตายนี่หว่าเฮ้ย เออมันเป็นผีรู้แล้วเป็นผีก็น่ารักดีว่ะ
ผีน่ารักที่อะไร
แม่หมีแพนด้า
มันตายไปแล้ว
หมีแพนด้า
มันน่าตายไปแล้ว
เท่าที่ฉันดูเลยนะคะงานคุณมันยังออกมาไม่ดีพอเลยนะคะ คุณถ่ายภาพมาไม่สวยเลยอะค่ะ แสงไฟก็ออกมาเหมือนคุณไม่ได้จับ เพราะฉะนั้นที่ฉันอุตส่าห์คิดว่าคุณน่าจะทำออกมาได้ดีกว่านี้ค่ะ แต่ว่าดิฉันก็ไม่เข้าใจเลยนะคะ ว่าที่งานคุณออกมาแย่ขนาดเนี้ย ทำไมถึงได้มีคนดูถึงเป็นล้านๆอย่างเงี้ยล่ะคะ เนี่ยงานคุณฮิตมาก คนดูเป็นล้านยี่สิบล้านวิวเนี่ย
แม่ผมทำหนังให้สื่อสารกับคนดูอะครับ
โหสื่อสารคนดู
เน้น
อืม
ครับ
แต่ก็ฮิตจริงนะเนี่ย ขายได้ขายได้
ครับครับ
ทำงานใช้ได้เนี่ย
ครับขอบคุณครับ
อืม ยินดีด้วยกันค่ะกับงานชิ้นนี้
ครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ